เอ๋ย
จอไก่
ขอไข่อยู่ใน
ยาว
คอ
ขวดถอนยาว
คอคว
ควายเข้านา ทนขืนขัน ทันท่านขวานนนูใจตา
จอจานใช้ดี
ดี
ชอชิง ตีดังโชช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามทีชอกระเชอ
ชู้กัน
ยอหญิงโสภาดอชดา
สวมพัน
ตอปันตัก
หุนหัน
ทอทาน
ธรรมโย
ทอนางบุญ
โทหน้าขาว
ทอพุทธ
เดินย่น
นอ
ตัวเจนไม่โม
ดอ
เด็กต้นนิมนต์
ตอเต่า
หลานตุน
ทอ
ถึงแบกถน
ทอท
หารอดทน
ทอทงคนนิย
นิยม
นอหนู
ผักไผ่
บอใบไม้
พับผม
ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำ
ยัน
ฟอ
ผา
ทน
พาน
พอพานวาง
ตั้น
ฟอฟันสะอาด
จัน
พอสำเภา
ตาน
ใบ มอม้าคึก
คัด
ยอยักษ์
เขี้ยวยาย
รอเรือ
พายไป
ลอลิงไต่ลาววอแหวนลง
ยา
สอสาราเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่
ผ้า
จอจุลาภาคพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต บายบายเอาบายบายดิ